สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ มาดูโค้งสุดท้ายนี้กันนะครับเป็น สูตรเลขวิ่งปักหลักสิบหน่วยบนนะครับปักหลักตำแหน่งนะครับหลักสิบ อ่าและก็หลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับวิ่งบนปักหลักสิบหน่วยนะครับก็คือ มาตำแหน่งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับนะ ก็มีสถิติอยู่ที่ เก้างวดนะครับอ่าเก้างวดรวดนะครับ เป็นสูตรตัวเดียวเน้นๆกันเลยนะครับนะแล้วก็จะสรุปนะครับ ชุดสองตัว บนตรงนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับในคลิปนี้กันไปเลยนะครับนะส่วนหลักร้อยขอไปเฟ้นอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะ มาดูข้อมูลและก็แนวทางนะครับสูตร อ่าเลขวิ่งบนนะครับ ปักหลักสิบหน่วยบนนะครับงวดแรกวิ่งศูนย์นะครับสองตัวบนศูนย์ สองนะครับเข้าหลักสิบ งวดที่สองวิ่งหกนะครับสองตัวบนสี่ หกนะเข้าหลักหน่วยนะครับงวดที่สามวิ่งห้า สองตัวบนออกห้า หนึ่งนะครับเข้าห้าหลักสิบงวดที่สี่วิ่งศูนย์นะครับ สองตัวบนออกเก้า ศูนย์เข้าศูนย์หลักหน่วยแล้วก็งวดที่ห้าวิ่งเจ็ดนะครับสองตัวบนออกเก้า เจ็ด งวดที่หกนะครับวิ่งเจ็ด สองตัวบนออกห้า เจ็ด <coughs> แล้วก็งวดที่เจ็ดวิ่งสี่นะครับสองตัวบนออกสี่ สี่นะครับเข้าหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะงวดที่แปดวิ่งเก้านะครับสองตัวบนออกเจ็ด เก้าเข้าเก้าหลักหน่วยและก็งวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งหก สองตัวบนตรงออกหก สามนะครับเข้าหกหลักสิบบนนะครับเป็นงวดที่เก้าอ่ะ มาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณกันเลยนะครับงวดแรกนะศูนย์ สองนะครับ เริ่มคำนวณกันในงวดนี้ ศูนย์ สองนะครับเราก็จะใช้งวดสาม สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สาม สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็จะเป็น สี่ หกนะอ่าโทษทีสองตัวล่างสี่ หกนะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง อ่าหก เก้า เก้า หก เก้า เก้านะครับครั้งที่สอง ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด เลขท้ายครั้งที่หนึ่งสาม สี่ สี่ สาม สี่ สี่ เลขท้ายครั้งที่สองนะครับศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด อ่า มาดูตำแหน่งบวกของสูตรกันนะครับงวดแรกของสูตรเลยนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ <coughs> สูตรการคำนวณนะครับใช้ตำแหน่งหลักแสนนะครับสองครั้ง หลักพัน หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งอ่าหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งและก็หลักสิบ เลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับอ่า มาดูงวดแรกนะครับได้วิ่งศูนย์ตัวเดียวนะอ่ามาดูกันนะครับ <coughs> สามบวกกันสองครั้งได้หก ผลบวกนะครับสามบวกแปดได้ อ้าวโทษทีหกนะหกบวกแปดได้สิบสี่นะครับ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามนะครับได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าได้สามสิบเจ็ด <laughs> โทษทีน่าจะบวกผิดนะครับขออภัยด้วย อ่ะ สามบวกกันสองครั้งได้หกนะครับหกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามนะครับได้สามสิบสอง อ่า ผมลืมตำแหน่งไหนไปหรือเปล่านะครับ <coughs> สามสองศูนย์นะครับโทษทีนะ สามสองศูนย์อ่าสามสองศูนย์นะครับ สามสองศูนย์แปดหนึ่งสองนะครับ สลับตำแหน่งนิดนึง อ่านะครับ หกบวกศูนย์ได้หกนะครับหกบวกหกได้สิบสองนะสิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกสามได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งนะเท่ากับสามสิบนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์นะงวดแรกวิ่งศูนย์นะครับ อ่า มาดูงวดที่ผ่านมานะครับ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้านะครับสองตัวล่างหกหนึ่ง สี่สองเก้า และก็เก้าสามหนึ่งนะครับเก้าสามหนึ่ง หนึ่งเก้าหก หกสามห้า อ่ามาดูงวดที่ผ่านมานะครับ หลักแสนสองครั้งนะหลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับผลบวกสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสามได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบหกงวดที่แล้ววิ่งหกตัวเดียวนะครับ เข้าไปที่หลักสิบบนนะครับอ่ะมาดูงวดนี้นะครับ รอสรุปสองตัวบนตอนท้ายนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามนะครับ หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสาม สองตัวล่างศูนย์เก้า เก้าสี่สาม สี่ ห้า สี่ ห้าเก้าหนึ่งและก็ห้าสี่สี่ ใช้ตำแหน่งหลักแสนสองครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้งร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งและก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ หกบวกกันสองครั้งได้สิบสองนะครับอ่ามาดูผลบวกวิ่งบนตัวเดียวงวดนี้นะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้านะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าบวกห้าได้สามสิบ สามสิบบวกสี่ได้สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบห้านะครับ ได้ผลเป็นวิ่งบนตัวเดียวปักหลักสิบหน่วยคือเลขห้านะครับทีนี้เราก็ มาสรุปนะครับข้อมูลสองตัวบนตรงกันนะครับอ่าวิ่งบนปักหลักสิบเลขแปดนะครับ วิ่งตัวเดียวบนเลขห้านะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวิ่งบนตัวเดียวเลขห้านะครับ ถ้าเด่นหลักสิบมาแปดนะครับเด่นวิ่งบนห้านะครับชุดเดียวนะแปดห้านะครับถ้ามานะฟันไปแบบนี้นะครับ วันนี้เน้น วิ่งแปดนะครับวิ่งแปดและก็ห้านะเพื่อนๆทุกท่านนะครับเน้นวิ่งแปดแล้วก็ห้านะครับ ชุดเน้นชุดเด่นชุดสรุปนะครับสองตัวบนเน้นแปดนะครับฟันไปสี่ชุดนี้นะครับแปด สอง แปด สาม แปด ห้าและก็แปด หนึ่งนะครับเน้นสุดๆไปที่แปด ห้านะครับอ่า ชุดรองนะครับชุดรองนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับชุดรองจะเป็นนะครับ หลักสิบที่เป็นสองนะครับสองห้านะแล้วก็สองแปดนะครับที่เป็นเด่นหลักหน่วยนะครับถ้าเกิดว่ามานะ สี่ห้าแล้วก็สี่แปดนะครับเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดนะครับอ่าเป็นหกชุดรองนะครับชุดรองมีหกชุดชุดเด่นสี่นะครับ ชุดตัวกันนะครับชุดตัวกันนะสามห้าสามแปดนะครับสองตัวก็ลองติดกันไว้สักนิดหนึ่งนะครับกันแป๊บนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็สรุปข้อมูลสองตัวบนตรงนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านแล้วนะครับเหลือตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนอ่ะจับชุดสามตัวบนกันนะครับเอาชุดเด่นกันไว้ก่อนนะครับเจ็ดกับหกนะ เจ็ด แปดสองนะครับอ่าเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสามนะแล้วก็ เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดหนึ่งนะครับเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็หกนะครับ หกแปดสองนะครับ หกแปดสาม หกแปดห้าและก็หก แปดหนึ่งนะครับหลักร้อยนั้นเด่นเจ็ดกับหกนะครับเดี๋ยวจะฟันตัวเดียวให้เพื่อนๆสมาชิกกันอยู่นะครับขอไปเฟ้นกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ วันนี้จบข้อมูลสองตัวบนตรงนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านกันเรียบร้อยนะครับน่าจะเหลือข้อมูลสองตัวล่างตรงกันนะครับรับชมกันในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ